คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยผมกลับมาแล้วโคตรบ็อบ Channel วันนี้มากับสาวถ้ำในทุน 3,000 บาทนะเพื่อน ลุยกันเลยนะครับวันนี้ทุน 3,000 นะ วันนี้ต้องหมื่นบอกเลยไม่หมื่นไม่เลิกนะผมไปนะฮะ bet 50ไปเลยอัดหนักๆเดินหนักๆเพื่อผลตอบแทนที่คุ้มค่าหรือเปล่าต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ โอ้โหขอให้เป็นวันที่ดีละกันนะครับผม ได้อยู่เอ้า อย่างน้อยก็ยังอยู่ 3,000 เอาหน่อยเพื่อนโอ้โห วายอยู่ผิดที่ไปหน่อยเมื่อกี้ ถ้าจะเข้าแถว2นี่สวยอย่างนี้เลยเห็นไหมเนี่ยอย่างนี้เลยเมื่อกี้ถ้าเข้าก็สวยๆแบบนี้เลยฮะ ทำให้เด็กมันดูหน่อย หน้าทองดอกนี้ได้วายเข้าแถว2อีกแล้วยังไง โอเค ยังไงต่อ เสียดายได้ตัวถูกไปหน่อยแต่ก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกันนะ ได้ก็ยังดีกว่าไม่ได้แล้วกันแล้วก็ชมพูดอกนี้สวยๆ 1,300 บาทนะครับผม แล้ววายเข้าเชื่อมสวยๆดอกนี้525 บาทแล้วยังไงกันต่อน้ำเงินหรือเปล่าโอ้ น่าเสียดายที่ได้เข้าแต่ดอกนี้ก็ 1,800 นะสวยอยู่เหมือนกันครับ อย่างนี้ยาวๆอย่างเงี้ยหมื่นแน่ถ้ามาสวยๆแบบนี้ผมว่าไม่น่ารอดนะ วันนี้น่าจะได้ตามเป้าว่ากันไป นะครับผม เออ 645 บาทดอกนี้ยังไงอะ10มาดอกนี้560 บาทอะไรยังไง เห็นไหม ขึ้นสวยคือขึ้นสวย ขึ้นทีละพันทีละพันทีละพันอย่างนี้คือแบบสวยเลยอะ มันต้องอย่างนี้แหละมันถึงจะแบบว่า ไหวชิว200 บาทเลยยังไง ไหวไหลแน่นอนฮะ ไปกันต่อยาวๆอ่ะทุกคน ทุกคนได้ดูไอ้รายการก็มาดีครับบ้างวะ <laughs> ใครที่เป็น FC ติดตามนะคงชอบแน่นอนเลยผมว่าแจ๊ช่วงนี้ top form จัดล่าสุดนั่น เล่นเป็นไอ้คุณน็อตกองสลากพัดอะไอ้โคตรเหมือนอะเหมือนยันเสียงไอ้เหี้ย เกินไปเฮ้ย ดอกนี้สวยเลย โอ้โห เกือบไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะจะหมื่นอยู่แล้วเอง นึกว่าจะแบบดอกเดียวปุ้มมา 2-3 พันนะขึ้นหมื่นไปเลยสวย ไม่เป็นไรยังได้อยู่ 9,500แล้วอย่าอีกนิดเดียวเองเพื่อน อีกนิดเดียวเองเพื่อนขอหน่อยเถอะ อย่าลดเลย โอ้โห อย่าลดเลยเพื่อนขอเออขอเออนะ นะ อือหือ เออ150 บาทอย่างนี้เชื่อมไปแล้วยังไง ไม่ไหลต่อว่ะ ทำไมมันไม่ขึ้นวะเฮ้ย เหมือนมันบั๊กนะอะไรครับเนี่ย ทำไมอยู่ดีก็เริ่มถอยแล้วเพื่อน เพื่อนใจเย็นนะอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับไปต่ออีกนิดเดียวเองเพื่อน โอ้โห อีกนิดเดียวเองเรื่องลงมา8,700เลย เฮ้ย ไหวไหม อือหือ เอาสวยลูกเคมาละ นึกว่าจะขึ้นต่อไอ้สัส ไอ้เหี้ยนิดเดียวเองเมื่อกี้จาก500 บาทเอาอีกนิดเดียวจะครบอยู่แล้วจะหมื่นอยู่แล้ว500เมื่อกี้ไม่ได้เริ่มลงแล้วไง เริ่มลงแล้วไงแล้วไงเนี่ย โอ้โหไม่เข้าซะงั้นนะ ดูง่ายๆแต่ไม่เข้าซะงั้นนะฮะ ขาดตัวหนึ่ง scatter มา scatter มาก็ได้มา โอ้โหไม่เข้าอีกแล้ว ไหวไหมเนี่ยเพื่อน ไหวไหมเนี่ยเพื่อนน้ำเงินยังไง540 บาทอย่างนี้สวยๆ ต้องมาแล้วดอกนี้ต้องมาแล้วดอกนี้ชมพูว่าไงฮะ ชมพูว่าไงฮะรออยู่ตัวเดียวเลยชมพูเนี่ยโอ้โหไม่เข้าเฉยน่าเสียดายฮะ แต่ได้1,200ดอกนี้ถือว่าสวยอยู่กลับมาได้ใกล้ความฝันอีกนิดเดียวเท่านั้นเหมือนเดิมเลย500 บาทเหมือนเดิมมา ได้ทั้ง3มาสวยเพื่อน ดอกนี้สวยๆเรียบร้อยฮะเรียบร้อยเรียบร้อยฮะไปยาวๆอย่างนี้ โอเคทุกคนถึงเป้าหมายพอครับผมพักแล้ววันนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันทุกคนสวัสดีครับผมโชคดีฮะ